เพราะว่าผ
อันนี้มาที่
มก็บอกได้แค่พื้นฐานเนี่ยแหละ
อันเนี้ยนะครับ
ประกอบเบ็ดตั้งทุ่น
อันนี้ลุงเขาสอนผมประกอบนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเอ็นเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะเอ็นที่ผมซื้อมาเนี่ย มันใหญ่นะครับ เบอร์ใหญ่เดี๋ยวให้ดูเบอร์นะครับ กับที่ลุงให้ผมเมื่อกี้เบอร์อะไรลุง
1.5 ครับ
1.5 นะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ นี่ก็ประกอบมั่งลุงมาช่วยแล้ว ลุงบอกช้าจัด <laughs> ลุงบอกว่าประกอบช้าจัด
ผมว่างครับผม
<laughs> เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย ในคลิปก็ไม่มีใครสอนแบบนี้ ไอ้นี่อันนึงแล้วก็ มีไอ้ตัว เขาเรียกว่าอะไรอะลุง
ฮะ
แบบเนี้ยที่ลุงใช้สายชุดนี้เขาเรียกอะไรอะ
อะไรฮะ ตกไม่ตายทำเป็นไม่ตายเกาหลีก็ได้
เขาเรียกว่าไม้ตายเกา
เออ
<laughs> ไม้ตายเกาหลีไง
ได้เราปรับได้ฮะตัวนี้เราเอาไว้ปรับ
เดี๋ยวนะลุงโชว์ก่อนอันนี้คือ
ครับ ก็คือ
ตั้งแต่ อันนี้คือลูกหมุน มาเป็น stopper มาเป็น
ตะกั่ว
ตะกั่วแล้วก็ stopper
ฮะ
stopper แล้วก็ไอ้นี่
ตัวเสียบทุ่น
ตัวเสียบทุ่นแล้วก็ stopper โอเคครับ
แค่นั้นแหละ คือตอนนี้มันก็จบขั้นตอนแล้วเหลือแต่ตั้งทุ่นอย่างเดียวแล้วครับ
อันนี้ ผมนี่โชคดีจริงๆไปที่ไหนก็ <laughs> เจ้าของสอนทุกใจ <laughs> นี่เจ้าสอนผมหมดเลย
แค่เล็กๆก็ได้ครับ คือครีม ไม่ต้องพกขนาดนี้แล้วครับลองถ้าเกิดอยากจะเข้าตกปลาบ่อนะครับ ส่วนสายหน้าเราอยู่ที่ประมาณ10 เซนเอง
เซน
ครับ ถ้ายาวกว่านี้ปลามันอาจจะติดคอลึกมาก ส่วนใหญ่ก็จะใช้10 เซน7 เซน ครับโดยตกไม่ตาย
อันนี้ตกไม่ตายนี่คือชุดตกไม่ตาย
ครับกัน เราต้องป้องรักษาปลาไว้นะครับเพราะว่ามันเดี๋ยวมันกลืน ถ้าสายยาวมันจะกลืนเข้าไปลึกมาก ทำให้ปลาตายครับ
อ้าว
ก็มีเหตุผลอยู่แค่นั้นนะ
อ๋อแต่ถ้าเกิดตกธรรมชาตินี่ก็ยาวได้
ก็ได้ครับ
ใช่ไหมลุง
ครับแต่ว่า ส่วนอาการมันก็จะช้าลงไป
อาการที่ปลาดึงเงี้ยเหรอครับ
ฮะ ใช่ครับอาการปลายกตัว
อ๋อ
เราก็จะรู้ช้ามันอาจจะคายทิ้งได้ก่อน
อ๋อ
สายหน้าอยู่แค่นี้
สายหน้าอยู่แค่นี้นะ
10 เซน
ครับ
โดยประมาณ
เส้นโอเค
ครับตอนนี้เราก็จะไปตั้งทุ่นกันแล้ว
ต้องทุ่ม
ทุ่นเราก็จะโผล่ไว้ให้เห็นชัดหน่อยก็คือ สัก2ข้อสี คือสีแดงกับสีเขียว
ให้แค่สองข้อเนี่ยเหรอลุง
ครับ
สี่ไม่ได้เหรอครับตาผมไม่ดีอ่ะ
เห็นครับยังไงก็เห็น เพราะว่าเวลามันกินมัน
<laughs>
ทุ่นมันจะลอยตัวขึ้นน้ำมันไม่ใช่จมน้ำนะ
โอ้ยลูก
แต่ถ้าเกิดอยากจะให้เล่น2แบบเลยก็ได้ อันนี้ ตะกั่วพอหรือยัง จมไหมทีนี้ดูดิ ต้องไปเอาตะกั่วกับครีมมา
ตะกั่วกับครีมนะครับ
เพราะมันไม่พอ
<coughs> นี่เราก็จะเป็นลูกศิษย์ของ น้าเขาเลยนะครับ
ไม่ใช่ลูกศิษย์ครับ
<laughs> เนี่ยตะกั่วกับครีม นี่
กรรไกร
เอากรรไกรเอากรรไกรครับกรรไกร
ตะกั่ว
ไว้กันนะ นี่นะครับอ๋อ